เอาเริ่มเลยนะครับ วันนี้นางแบบกำลังแต่งตัว เดี๋ยวจะพาไปนำชมที่นาป้าหน่อยนานุชป้าหน่อยลุงปอกนะครับ ที่บ้านหัวนาตำบล
ข้างหน้าบ่เอาติ
จระเข้อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นเดี๋ยวนี่ มีญาติผู้ใหญ่มาเตรียมสีข้าว ก็พูดคุยกันตามภาษาที่ญาติผู้ใหญ่เอา นี่เจ้าของที่นา เอาหันหน้ามาสินางแบบ
แล้ว
วันนี้มาสีเข่าหน้าป้าหน่อยนะครับ มากับครอบครัว
โอ้ยบ่มีเก็บข้าวหน่อยเว้ย
คนนี้ ไปไหนก็ต้องสวยไว้ก่อน เอา นี่ครับ ทาสหมาทาสแมวทาสหมา
แง่
ทั้งแม่ทั้งลูกทาสหมา สบายนี่เขาเรียกว่าสบายปานหมา คนลำบากสบายปานหมาเอาตัวนี้นะครับ คู่แข่งมาร์คซักเคอร์เบิร์ก ไม่ว่าจะกว้างจะไกลที่ไหนในป่าเขาก็เล่นได้เหมือนเดิมคือ
บ่มีอุปสรรค
คอมพิวเตอร์เล่นตลอดงาน
อะไร
เฮ้ยจะมันมักคัก เดี๋ยววันนี้จะแอบดูลูกชายคนกลางนะครับ ลูกชายคนกลางขยันมากตั้งใจเรียนหนังสือ นี่ในขณะในป่าได้นี่ มาทุ่งนานะครับเนี่ยยังมาเรียนออนไลน์ ทุกนี้ยุคไอทีนะครับ อยู่ทุ่งนาก็เรียนออนไลน์ พอไม่กวนละไม่กวน อยู่ทุ่งนาก็เรียนออนไลน์นี่ ทุ่งนานะครับ ต้นขามใหญ่ ที่ทุ่งนานาป้าหน่อย <laughs> ไม่ใช่นาตัวเอง เอา มาเจอช้างเผือกโอ้มาเจอนางไม้จะไปไหนต่อเธอ จะไปไหน
ดู
<laughs> ไม่มีอะไรนะครับเขาจะสวยไว้ก่อนหันหน้ามาดิ โอ้ยหน้ามืดหมดเลย
ช่วงบ่ายๆเราจะ
ดำได้สีข้าวนะครับ
อันนี้ชมคนอื่นไปก่อนป้า
ดูทางโน้น โน่นไกลๆ
ป้าหันมาชมตรงนี้ก่อน
ไกลๆนะครับ
ป้านี่
พอทำเสร็จแล้วเขาก็จะนี่ครับ ตากข้าวไม่ได้ตากถนนนะครับตอนนี้ตากอยู่กลางทุ่งนา ป้องกันอันตรายได้สบายๆ โอ้แดดก็ร้อนหน่อยนะครับร้อนหน่อย โอเคเนาะโอเคนะบ๊ายบายปิดเบรกปิดเบรกโอเคโอเคเอาปิดเบรกกับคนสวยประจำบ้านทุ่งนา
นี่นะครับบรรยากาศ
ก็ โอ้โหหญ้ารกไปหน่อยนะครับหญ้ารกไปหน่อย มีร่องน้ำนี่คือทุ่งนาฝั่งนี้นะ นู่นครับกองข้าว ใต้ต้นมะขามใหญ่
ค่ะฝั่งนี้ทั้งหมดเลย
โอ้โหคุณภรรยาจะพาไปยังไง ลงมาสิ ก็กล้องก็นั่นหน่อยนะครับมือไม่ค่อยนิ่งโอเคโอเค เดินไปนี่ครับโอ้โห ในข้าวเยอะเหมือนกันนะครับข้าว ตามทุ่งนานี้น่าจะปักดำนะครับข้าวไม่ได้หว่าน ดูตอฟาง ก็เป็นการปักดำแล้วก็ใช้เกี่ยวนะครับไม่ได้ใช้รถเกี่ยว ใช้คนเกี่ยว
อันนี้ค่ะ
คนเกี่ยวแล้วก็มัด เดี๋ยวครับมัดเป็นฟ่อนเป็นฟ่อน เรียกเป็นฟ่อนเข่านี่เนี่ยตามที่ คุณแม่บ้านคุณถือไว้นี่ฟ่อนเข่า เดี๋ยวตอนบ่ายนี้ก็จะมีรถมา
ข้าวเหนียวข้าวเหนียว
สีนะครับ มีรถมาสีข้าวแต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลานัด มาให้ดูข้าวไว้ก่อน นี่ครับดูข้าวเยอะนะครับกองข้าวเยอะ อยู่ใต้ร่มมะขาม ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะเป็นลานนะครับแต่นี่ก็เป็นผ้าเขียว อ่ะคุณภรรยา
อันนี้ ข้าวเหนียว
ก้อนใหญ่กองใหญ่
นี่ค่ะ ข้าวอะไรก็ไม่รู้แหละถือมาเลย
กองใหญ่กองใหญ่ข้าว
เนี่ย
นี่ครับเกี่ยวแล้วก็ทำเป็น กองข้าวเป็น ฟอนเข่านะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ต้องตีเข่าแล้วครับแต่ว่าตอนนี้ก็จะใช้รถสี ตอนนี้ก็ยังรอรถสีเข่าอยู่นะครับรถสีข้าวอยู่ยังไม่มายังไม่ถึงเวลานัด มันจะมากี่โมงคุณภรรยา
ว่าจะมาบ่ายโมง
โอเคโอเคเดี๋ยวตอนมาสีข้าวเราจะมา ถ่ายตามต่อนะครับตอนนี้ก็ดู กองข้าวเป็นพลางๆก่อน ทุ่งนานี่ครับ ทุ่งนาจะนี่ครับ เป็นเกี่ยวนะครับเป็นข้าวที่ปักดำเกี่ยวข้าว
นี่ ป้า
เกี่ยวข้าว
สาธิตการทำปีไหมป๊าป๊าปี
เกี่ยวข้าว
ไหม เอาปีไหมทำปีเป็นไหม
<laughs>
ทำปีนะคะทำปี
อ่ะทำไงอ่ะ
ทำไงนะ
อ๋อเดี๋ยวภรรยาก็จะทำปีให้ดูนะครับเป็น
จะเป็นไงนะป้า
ผมเคยมาเล่นตอนเด็ก
จะเล่นตอนเด็กๆมันต้องมีมีด
ๆ ตอนเป็นสาวสำน้อยเลย ตอนเป็นเด็กน้อย
มันจะติดหรือเปล่า
เป็นไหมล่ะลองดูเลยอ้าวใช้มือใช้มือ ใช้ความเร็วหน่อยสิ
ไม่มันต้อง ไม่ได้
<laughs> มานี่มานี่มาทำเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูเธอถ่ายทำเอาเธอถ่าย
ไม่นางอ่ะ
หันมาทางพี่สิ เดี๋ยวทำงี้ ทำปีเคยทำตอน เป็นเด็กนะครับ ตอนเป็นเด็กเราก็ทำ ไม่ได้ทำมาหลายปี
อ่ะ ทำปีนะคะ คุณสามีกำลังทำปีนะคะ นี่นาดำนะคะนา ใช้การปักดำนะคะก็จะเหลือ เขาเรียกอะไรนะ ที่เหลืออย่างเงี้ยเขาเรียกตอข้าวนะ
ต่อฟางต่อฟาง
ตอฟางข้าวนะคะ เราสีก็จะเป็นฟางข้าวเรามาอบไก่อร่อยมากค่ะจำได้แต่ว่าทำอบไก่อบฟางอร่อยมาก จะดังไหมเนี่ย
ก็เนี่ยทำเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้แต่ว่า <laughs> ไม่แน่ใจว่ามันจะมีเสียงไหม
ทดสอบค่ะทดสอบ
<laughs>
ไม่ดัง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนึงนะ
อีกรอบนึงนะคะ เมื่อกี้ปีไม่ดังจะดังหรือเปล่า ดังหรือเปล่าเนาะ ค่ะบริเวณทุ่งนานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ล้อมรั้วสีขาวไว้หมดแล้วค่ะ ข้างๆก็จะไร่อ้อย นะคะ นาอยู่ห่างจากถนนมะลิวัลย์แค่ ไม่ถึงกิโลอะค่ะ
เนี่ยโอเค
โอ้ยดังแล้วค่ะดังแล้วอุ้ยดังจริงๆเลยคุณสามีทำปี่ดัง
นี่ครับ ทำปิด
อ่ะลองทดสอบสิคะ
เคยทำนะครับนี่ ทำตั้งสมัยเด็กๆ
ทดสอบค่ะ
โอเคไหม เอา
อ่ะลองเป่าดูดิอ่านมา
ให้ <laughs> นี่ครับทำปีตอนเด็กๆตอนเป็นเด็กน้อยเลี้ยงควายเคยเห็นนะครับอันนี้ก็บรรยากาศเดิมๆ พอยังไปไหนต่อ พอก่อนนะ
พอกันค่ะ
พอก่อนพอกันค่ะเดี๋ยวสีขาว
เดี๋ยวมาสีข้าวค่อยมาเจอกันอีกนะคะ
เดี๋ยวจะมาเจอดีครับ
เดี๋ยวให้บมี่ถือมาบมี่รู้จัก
สระเข้าสระใหม่สระน้ำเต็มน้ำเยอะมากเมื่อเช้าก็ปลามาปล่อยไปแล้ว300-400
สระน้ำ
ตัวดู อ๋อนี่ทุ่งนา อ๋อนี่มาเจอเจ้าของที่แปลงนี้นะครับทั้งคุณนายและทั้งอาจารย์ปอก วันนี้จะปลูกอะไร
วันนี้จะปลูกมะละกอเสริมมะละกอ แล้วก็ปลูกมะขามยักษ์
โอ้โห โครงการโคกหนองนาโมเดล
โคกหัวนาโคกหัวนา
<laughs> เศรษฐกิจยุคนี้ไม่ค่อยจะพอเพียงนะเพราะนายกตู่นี่แหละ ถ้าเปลี่ยนนายกเมื่อไหร่ก็คงน่าจะพอเพียง
โคกหัวนาโมเดล
อ่ะ ดูนี่ครับการ
อันนี้
เตรียมดิน
เตรียมดินอันนี
แต่มันน่าจะตายแล้วนะ
้พรวนดินพรวนดิน
น่าจะตายไปนะ
ปลูกไว้แล้วครับแต่ว่ายังไม่ตายหรอก
อ่ะ ไม่ตายนะ
ตาย
ทนทายาทเหมือนกันนะคนไทยนี่ทนทายาท เศรษฐกิจไม่ดีมา 5-6 ปีก็ยังทนทายาทอยู่นะครับเอาดู นี่คุณนายนะครับท่าน
เรารู้ค่ะแล้ว
เดี๋ยวมาเฮ็ด
นาย
ตายแล้ว
ป้าหน่อย
หาหัวหยาม
เดี๋ยวผมจะเตรียมตัวปลูก มันเตรียมดินอยู่นะครับตอนนี้ ขั้นตอนการเตรียมดินพรวนดิน
พรวนดินต้น นี่ต้นน้อยนานี่
ต้นน้อยนา
อันนี้น้อยนาครับปลูกได้เดือนกว่าแล้ว
โอ้น้อยนานี่พันปากช่องนะครับนี่ซื้อมาจากปากช่อง ทาง คนกรุงเทพด้วยเหรอซื้อมาฝาก <laughs> แต่ก็ค่อนข้างจะนั่นหน่อยนะ ตัวยาก ไม่ค่อยได้มาดูนะครับนานๆมาที แต่ต่อไปนี้เห็นว่าจะมาตลอดแล้วล่ะก็คงจะ เจริญเติบโตตาม
นี่จะมาทุกเสาร์อาทิตย์
คงจะเจริญเติบโต
จะมาดูทุกเสาร์อาทิตย์ครับ
นี่โครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ก็ทำไว้
ฝั่งนู้นเป็นที่นาฝั่งนู้นเป็นที่นา
รอ
ปลูกข้าว
รถสีข้าว
ฝั่งนู้นก็เป็นที่นาปลูกข้าว
รอรถสีข้าวอยู่รถสีข้าวยังไม่มา
นี่ก็เป็นสระน้ำ
อีกสัก
เป็นสระน้ำสำหรับเลี้ยงปลานะครับโอ้โห ต้นที่นาเพิ่นเยอะนะครับ7 ไร่7 ไร่นี่เขาทำอะไรได้โอ้โห ทำอะไรได้หลายอย่างเนรมิตได้หลายอย่าง
ทำนา3 ไร่ครับทำนา3ไร่นอกนั้นจะทำเป็นสวน
มันทำนา 3ไร่
ทำเป็นโคกหัวนาโมเดล
โครงการครอบหัวนาโมเดล
โคกบ้านหัวนาโมเดล
โอ้โครงการ1,800 ล้านอ่ะติดตามต่อไปนะครับสำเร็จเมื่อไหร่ก็เชิญผมมากินไว้นะ
ลงไว้แล้ว
เดี๋ยวพักเบรก
หนึ่งตัวปลา
รอทงเฮ็ดปีบาง
ดูนะครับคุณนายเพิ่นกำลังใส่ปุ๋ยจานป๊อกกำลังใส่ปุ๋ย โอ้ขี้วัวสดๆ ขี้วัวสดๆของแท้ ของแท้ดั้งเดิมของแท้ของแท้ของจริงของจริง
ไม่
เดี๋ยวจากนี้อ่ะ
เสียตังค์นะคะ คุยละ นิดเดียว20 บาท
ของจริงของจริง ขี้วัวของจริงของแท้
เอาหัวให้เอา
แน่นอน แน่นอนอ่ะ หลุมต่อไปหลุมต่อไป
ต่อไป
นี่ครับจากที่เราเห็นเนี่ย แทบจะไม่มีใบนะครับ น่าจะ บอบช้ำมากแล้ว ดูใส่ปุ๋ยวันนี้แล้วเราจะติดตามผลงานเนี่ยว่าดู ต่อไปเจริญเติบโตไหม
แรงมาก
ไม่ค่อยได้รดน้ำนะไม่ค่อยได้มา ต่อไปน่าจะมาทุกวันนะตาหน่อยนะ
มาทุกวันเลย
อันนี้ ม่อนเบอร์รี่เนี่ย
อ๋อนี่มอนโบเบอรี่
ม่อนเบอร์รี่มอนเบอร์รี่
มอนเบอร์รี่นะครับที่เป็นลูกใหญ่ๆที่กินลูกนะครับเป็นม่อนพันธุ์นี้กินลูก
เบอร์รี่ลูกใหญ่
ทำไวน์สงันนัก
อะไรนะ
มอนเบอร์รี่นี่ครับ
ลุงนุยเอามาฝากจาก สาคร
โอ้โห ที่นานี่7 ไร่นะครับ
มอนนะนะต้นม่อนเนี่ยม่อน
โอ้โห มูลค่าหลายล้าน
อย่าม่อนเนี่ย
มูลค่าหลายร้อยล้านนะครับที่นา7 ไร่ นี่ครับมุ่น
มอนเบอร์ ไหนม่อน
มอนเบอร์รี่ล่ะ ป้าลุงหนุ่ยป้าพัดเอามาฝากจากกรุงเทพครับ
ขาดไหมเนาะ
เอา เดี๋ยวป้าหน่อยทำ
ขาดไหม
เอา ตอนนี้มันก็ ช้ำๆหน่อยนะป้าหน่อยนะ
ตายแล้วว่าตายแล้วอยู่
มันไม่ค่อยได้มันอยากใกล้ชิดคนนะครับ คนอยู่ไกลไม่ค่อยได้มาแต่ว่าเห็นว่าต่อไปจะมาทุกอาทิตย์ ก็คงจะสวยงามขึ้น ดูป้าหน่อยเอาโอ้โหหญิงเหล็กเนี่ย ทำ หญิงเหล็กสาวออฟฟิศ ทำนาก็เป็น ลูกแม่นี่มีผู้เดียวนี่แหละครับ <laughs> ลูกแม่นี่มีผู้เดียวเด้อผู้อื่นเห็นบ่เป็น
ว่าเป็นคุณนายเนาะ
โดยเฉพาะคนนั้นนะ <laughs> ทำอะไรเป็นกับเขาไหมเนี่ย
นั่งอย่างเดียวหล่อนนะโพสอย่างเดียวหล่อนสวย
เอา นี่เลยเป็นเด็กหน่อยอยู่อ๋อ
ทุกตายเนี่ย
เดินมาตอนนี้ก็เจอ ดอกไม้เป็นดอกผักบุ้งนะครับ ท่าทางสวยงามมากนะลองดูนะครับท่านผู้ชมครับ ดอกผักบุ้ง ดอกผักบุ้งดูสิครับ ไม้แต่ต้นดินแห้งแล้งนะครับ ดินแห้งแล้งแต่ว่าดอกผักบุ้งก็ยังสวยงาม ท่ามกลางความแห้งแล้งของดิน โอ้โห สวยมากนะครับละลานตา ดูครับเต็มไปหมดเลย นี่ดอกผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งไทย เจริญเติบโตได้แม้ในที่ดินที่แห้งแล้ง โอ้โห สวยงามนะครับ ดูนะครับผมให้ดู เต็มๆเลย โอ้ให้ดูเต็มๆ สวยงามไหมครับ ดูเต็มๆเลยดอกผักบุ้ง โอ้โห โอ้ฝั่งนี้มีนางแบบ มีนางแบบแอบมาชมดอกผักบุ้ง โอ้เรานึกว่าเราจะมาคนเดียว อ่ะเดินมานางแบบเดินมา
สวยสวย
โอ้โหท่ามกลางดอกผักบุ้งแสนสวย มาเจอคนสวย เอา
ต่อไปต้องไปทางนี้สิ
มาเจอคนสวย เอา
ชอบดอกผักบุ้งงั้นไป
ดอกผักบุ้ง
จะมาทางนี้
โอ้ เอา
หามุมนะนี่มีต้นนี้ด้วย นะ
อ๋อดอกผักบุ้งโอ้โหเอา แม่วันนี้มีนางแบบกิตติมศักดิ์นะครับ นางแบบคุณแม่ลูกสาม
สวยสวย
คนนามสกุลเดียวกันนะครับ <laughs> สวยดอกผักบุ้งเอา
สวย
สวยงามมาก แต่ผักบุ้งสวยจริงๆนะครับ สวยเต็มไปหมดละลานตา
สวยสวย
เกิดได้ ท่ามกลางในบรรยากาศที่แห้งแล้ง
ป๊าป๊าถ่ายกันนะ
ตอนนี้มันเป็นหน้าหนาวฝนหยุดตกไปหลายเดือนแล้วนะ เอาปวดขาเอาตามใจชอบ เอาที่เธอสบายใจ
ชอบเนาะ
เอา เดี๋ยวจะพาดู ชมสถานที่ไปเรื่อยๆนะครับ พี่อ้อย
ต้องพูดที่ฟังคุณด้วย เราเที่ยง
ปลูกอ้อย ป้าหน่อยใส่ปุ๋ย ต้นกล้วย ลงไปเด้อครับเด้อ ลูกแม่นี่มีผู้เดียวนี่ละ ลุงป๊อกก็
ไม่เป็นลูกหลาน
ถากหญ้า ถากหญ้าเอา เป็นซอยกันเฮ็ดนะครับสอง ลุงกับป้า
ดาราอ้อยหวานได้เอามีดนะ ตัดสูตร
อ้อยกำลังงามนะครับอ้อยกำลังสวยงาม
หวานดี
อ้อยกำลังสวยงามมาก
โครงการ1,800 ล้าน
เสียงปีน้อย
อ่ะ สองคนสามีภรรยา เป็นคุณป้ากับคุณลุง ช่วยกันปลูกต้นไม้
ไผ่มาเลี้ยงไว้นี่ดีบ่
ดีมาก
เอาไผ่มาเลี้ยงไว้นี่เนาะ ไผ่เลี้ยงไว้นี่เนาะไผ่เนาะ ไผ่เลี้ยงกันล่มไว้นี่ไหม
ดีมากดีมาก เอานี่ก็ไม่ได้ทำอะไรกับเขา ไปเดินกวนไปกวนมาอย่างนี้แหละ
ส่วนนาดางอยู่นี่ ไผ่มาลงนั่น นี่เด้อันนั้น อาจารย์ต้อยเจ้าย่างไปเบิ่งขั้นนั่น มันจะมีพักไอ้ดอกไอ้นั่นน่ะ ไอ้ดอกกระเจียวน่ะ ขั้นพุ่นเด้อย่างเบิ่งขั้นนั่นน่ะดอกกระเจียวนี่มี ดอกกระเจียวกับขั้นนี่ละนี่อยู่ข้างหน้าเธอก็มีนี่ดอกกระเจียวเห็นไหมน่ะ ข้างหน้าหน่อยอ่ะ นั่นดอกกระเจียวน่ะอยู่ข้างหน้าแม่ก็ลงไป
เพิ่นจะพาไปดูดอกกระเจียว
หันไปทางพุ่นหันไปทางต้นตาล
ต้นมันเป็นยังไงไม่รู้จักเลย
ดอกกระเจียวน่ะ
เอามันจะพาไปดูดอกกระเจียว ดูนะครับ
เรามาค้นหาดอกกระเจียวกันนะคะดอกกระเจียว
แต่ให้นี้ข้ามทั้งต้นตาลสิมาเอาเกลือฟาง
แล้วเดี๋ยวผมจะไปตัดต่อ นี่เอาฟางไป
มีข้าวมาก
สลับ เอา ลูกแม่นี่มีผู้เดียวนี่เด้อครับเด้อผู้อื่นผมบ่เฮ็ดน้ำดอก
ต้องไปหาลูกผู้เที่ยวไปอีกให้กู
ก็โอ้โหที่นาสวยงามมากเลยครับเป็นแปลง ปลูก ฝั่งนี้เป็นของป้าหน่อยกันปะ
บอค่ะของลุง
โอ้ รถสีข้าวน่าจะมาแล้วนะคุณ น่าใช่
ไปเลย เดี๋ยวมันมาลูก มีสีแล้วเนี่ย
7 ไร่ครับ7 ไร่เนี่ย อ่ะ มาดู ลุงกับป้าเพิ่นทำสวนนะ ใส่ปุ๋ยขี้วัวใส่ต้นกล้วย
การสีข้าวอยู่นะคะ ตอนนี้กำลังสีข้าวเหนียวค่ะ คุณสามีกำลัง ช่วยๆกันสีข้าวเหนียวอยู่นะคะ นี่ค่ะ เครื่องสีข้าวเหนียวนะคะ สีกันที่ทุ่งนาเลยค่ะ สีกันที่ทุ่งนาเลยนะคะ เห็นไหมคะ ปลูกข้าว นาดำนะคะ นาดำแล้วก็ได้รองข้าวเสร็จแล้วก็ตากให้แห้ง ก็ทำการ สีนะคะ สีแล้วก็จะเป็นกองฟาง ตรงนี้นะคะ แล้วก็ นะคะ แล้วก็เอาถุงกรอก คนกรอกก็กรอกข้าวนะคะ สีข้าวอยู่นะคะกำลังสีข้าวค่ะ สีข้าวค่ะ ดูท่านสารวัตรกำลังทำอะไรนะคะคุณสามีกำลังทำอะไร ลูกชายตัวน้อยๆน้องบอมมี่น้องบอมมี่สวัสดีครับ เอามอมมี่ สีข้าวกันสดๆเลยนะคะ